อ่ะวางลงไป วางลงไป เฮ้ย40 นิดๆเนี่ยแหละครับ <laughs> แข่งขันกันน่าดูครับแดนบอกกล่องนี้ต้องเป็นของแดนโตบอกได้ไงอ่ะต้องเจอกับโต้ก่อนดี
เราต้องตัดครึ่งก่อน
เออ
นี่ไง เรียน
สวัสดีครับยินดีต้อนรับ FC นะครับเข้าสู่ channel
เด็กตกปลา
วันนี้มี4คนนะก็น้องบุญไม่มาเนาะคือที่บ้านเขาจัดงานบวชหรืออะไรนี่แหละแล้วเขาก็ไปงานบวชนะครับวันนี้น่าจะเป็นวันสุดท้ายแล้วเดี๋ยวก็พอดีมี FC เนี่ยส่ง ของรางวัลมานานมากแล้วเด็กๆอยากรู้ไหมคืออะไร
อยากรู้ครับ
อ่ะอันนี้ครับรับไปครับ ถือให้ FC ดูหน่อยอันนี้คืออะไร
คืออะไร
นี่อันนี้คือกล่องอุปกรณ์ตกปลา อันนี้คืออย่างดีเลยนะเด็กๆนะมาจากญี่ปุ่นเลย นี่เปิดดูเปิดดูเปิดดูโอ้ยปกติกล่องที่เราใช้เนี่ยแค่200-300
อุ้ย
บาทใช่ไหมอันนี้น่าจะแพงพอสมควรครับแล้วเขาก็ส่งคอนเทนต์มาด้วยแต่ว่าคอนเทนต์ของเขาเนี่ยเขาบอกว่าวันนี้ให้เด็กๆเนี่ยแข่งหาปลายาวดีกว่า ปกติแล้วการตกปลาในบ่อเนี่ยยาวสุดที่เราเคยได้เนี่ยใครเป็นคนได้ อ่ะใครอยากได้กล่องนี้บ้าง
ดูค่ะ
วันนี้ต้องหาปลายาวให้ได้นะก่อนอื่นเลยขอขอบคุณนะเขาก่อนนะชื่อน้าแจ็คนะครับ ฉายาของเขาในวงการนะครับเนตรจมพิ้ว
ใช่เหรอ
จริง
น้าแจ็คผู้ฆ่ายักษ์
แต่วันนี้นะครับไม่ได้แค่ผู้ชนะอย่างเดียวนะครับผู้ที่ได้สั้นที่สุดเนี่ยมีบทลงโทษนะเด็กๆเดี๋ยววันนี้จะให้เด็กๆเนี่ยใส่แพมเพิร์สสมมุติว่า โต้แล้วกันสมมุติว่าโต้เป็นผู้แพ้นะครับโต้ต้องใส่แพมเพิร์สนะครับแล้วก็น้ำราดตัวเพื่อให้มันเหนียวๆใช่ไหมเลอะๆพอเลอะน้ำปั๊บเอาแป้งมันเนี่ยราดลงไปใส่กระมังแล้วก็ราดลงไปนะครับ1 ใน 4ครับ FC อยากให้เป็นใครครับ
ให้เป็นเรา
โอเคบอกอยากเป็นใช่ไหมโอเคแล้วก็ปลาวันนี้นะครับที่เราตกได้ทั้งหมดเราจะปล่อยลงคลองธรรมชาตินะเพราะว่าในบ่อเนี้ยที่เราจะตกเนี่ย ปลามันหัวโตใช่ไหม โอเคก็เดี๋ยวเข้าหมายเลย
หัวโตมันคนไทย
เดี๋ยวเราจะตกกันประมาณ2 ชั่วโมงนะครับบรรยากาศวันนี้เป็นไงบ้างหมิว นะดีเนาะ
ล่มค่ะ
ไม่ค่อยมีแดดเลยปลาน่าจะกินดีนะครับใช้เหยื่อผิวน้ำไม่รู้วันนี้จะยังไงนะครับปลาก็อยู่ในนี้เหลือไม่เยอะแล้วครับพยายามตกออกไปเรื่อยๆนะครับอยู่ในนี้มัน
โอ้โหจับเลยใช้ตะปินด้วย
ไม่ค่อยมีอะไรกิน โอ้โหกบ4 ตัวครับ กบ4 ตัวครับหลุมนั้น เฮ้ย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 กัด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 หมิวนี่กระโดดหลุดไป
ไอ้นี่ออกเบรกออกเลย
เบรกหวานครับเบรกหวาน โอ้โหวัดโดดเลย เฮ้ยโดนครับมาแล้วครับฝั่งนี้ครับน้องดันมาก่อนเลยครับ ไอ้เล็กจิ๋วก็ขึ้นนำได้ครับ
มันติดได้ไงอะ
ใหญ่ไหม โอ้โหยาวเฟื้อยครับยาวเฟื้อยเอาไปให้นันเนนวัดครับ
คราวที่เราก็เจอ
อะไรสีดำ อ้าวน้องว่าวเข้ามาแล้ว
33.2 นะ
ก็ตัดลงอ่ะ
ก็เอาไป33 33ถ้วนนะ
เนี่ยอยู่นี่กัดแดนครับ <laughs> วัดแล้วเบรกพังเหรอ
อย่างเงี้ยก็ขาด
เออ นี่ยาวกว่าเดิมไหมเนี่ยนะเนนนะเอาละครับ คนเดียว2ตัว โอ้40กว่าครับตอนนี้44ครับ โอ้ดันไป2แล้วครับ โอ้โหครึ่งชั่วโมงแรกครับปลาขึ้น2ตัวเป็นน้องแดนหมดเลยนะครับตอนนี้44ครับสูงสุด
ไอ้เรา ดิ แตกแล้ว
เมล ซูมนานแล้วนะเนี่ยยังไม่ได้ปลาอีกเหรอสองคนนั้นน่ะ สงสัยกล่องนี้จะเป็นของดันหรือเปล่าเนี่ยฮึ
ว่าดู
เอาละครับ <laughs> เบา โดนจนได้ครับ เอาละครับใหญ่เปล่าไม่รู้นะฮะยาวเปล่าไม่รู้นะครับยกขึ้นมาแล้วครับ ปลายาวๆเยอะแยะเอาตัวเนี้ย <laughs> ไม่ต้องวัดหรอก <laughs> ยังไม่ถึงฟุตเลย โอเคแต่วันนี้ไม่แห้วแล้วครับสุดยอด ปลาเล็กสุดนะครับหรือคนที่ไม่ได้ปลานะครับต้องโดนบทลงโทษนะเดี๋ยววัดไว้ก่อน เฮ้ย30ได้อยู่นะเนี่ย ได้อยู่นะ30ครับ
อ๋ออาตมานั้นถ่ายแล้วใช่ไหม
ใช่
A few moments later.
ผ่านไปแล้วครับ1 ชั่วโมงครับเด็กๆตอนนี้มีคนไม่ได้ปลา2 คนนะครับน้องโตโต้และน้องหมิวนะครับ ปลาเล็กสุดตอนนี้30 เซนใหญ่สุด44 เซนนะครับ ถ้ามีคนแห้วคนแห้วโดนบทลงโทษทันที
เฮ้ยเขามีรางวัลปลาเล็ก
เฮ้ย ไม่ใช่
เล็กสุดอ่ะ เออ
ก็นั่นแหละ <laughs> บทลงโทษนั่นแหละ
อ๋อเหรอเล็กสุดใช่ไหม
นี่ไงมาแล้วครับมาแล้วครับมาแล้วครับเอาแล้วครับตอนนี้น้องหมิวแห้วครับ
น่าจะใหญ่กว่าว่าว
เอาแล้วใหญ่กว่าว่าวด้วย อึ๊บอึ๊บเรียบร้อยเรียบร้อยครับโอ้ยน่าจะยาวกว่าว่าวครับ สวยงามสวยงาม โตไม่แห้วแล้วครับตอนนี้น้องหมิวคนเดียวครับที่ยังไม่ได้ปลาครับ เดี๋ยวเราจะแกล้งน้องหมิวนะครับหมิว เหลืออีก5 นาที เหลืออีก5 นาที
พี่ตั้มเกินไป
<laughs> แกล้งเล่นแกล้งเล่น
ไม่มันได้กี่เมตรอะ ตอนนั้นที่ถ่ายห้องพี่อาร์มยังไม่
ของโต้ได้39ปัดเป็น39
โอเคครับของน้องโต39ครับตอนนี้เล็กสุดของน้องว่าวนะครับแต่น้องว่าวไม่ต้องซีเรียสนะครับมีคนยังไม่ได้ปลาอยู่นะครับตอนนี้น้องว่าวประกบติดอยู่ครับ <laughs> น้องว่าวบอก ถ้าพี่หมิวไม่ได้ปลาพี่หมิวโดนบทลงโทษแน่นอนนะครับประกบติดเลยครับตอนนี้ นะ <laughs> เป็นงานเป็นงาน
อันนี้จะเป็นอะไร
อันนั้นถามว่าอุ๊ย
ผักที่ไหน
โอ้ยโตโต้อีกแล้วโอ้โหปลดปลาเมื่อกี้ครับ ปลดปลาเมื่อกี้ครับมาอีกแล้วครับโอ้เขาเดินไปกันนู่นนะครับตรงนี้ได้เอาได้เอานะครับนี่ เมื่อกี้เท่าไหร่นะโต้39นะ อ่ะวางลงไป วางลงไป เฮ้ย40 นิดๆเนี่ยแหละครับ <laughs> ตามต่อตามต่อ
40
ไม่ใช่
อันนี้คือแก๊งหัวตารางนะครับ <laughs> แข่งกัน <laughs> ส่วนแก๊งท้ายตารางเดินเดินเล่นอยู่นู่น โอ้เอาโดนอีกแล้วดูดิ FC หัวตารางเขาเบียดกันสุดๆเลยครับ โอ้ยโตจะเอากล่องใช่ไหมเนี่ยใหญ่ป่ะ ก็ยังไม่เท่าแดนเท่าไหร่มั้งแดนมันต้อง44อ่ะโอ้โหโตนี่เกือบ40เกือบ40มาหลายตัวแล้วครับ ตัวนี้30กว่าแน่นอนครับ แข่งขันกันน่าดูครับแดนบอกกล่องนี้ต้องเป็นของแดนโตบอกได้ไงอ่ะต้องเจอกับโต้ก่อนดี
เราต้องตัดทิ้งก่อน
เออนี่โต้นะนี่โต้คนแรกของเด็กตกปลาเลยนะยอมได้ไง ดูดิว่าวไม่ยอมตีนะยืนกดดันอยู่เลยนะ ว่าวตีดิว่าว
รูด
เฮ้ยไอ้ว่าวได้ครับว่าวได้ FC ว่าวได้อีกแล้วครับว่าวได้ครับ โอ้ยตอนแรกเขาจะไปกดดันนะครับเหมือนจะใหญ่เลยนะเอามาเลยครับมาเลย โอ้โหนี่จะขึ้นชิงหัวตารางไหมเนี่ย
มาแล้ว
หัวตารางอยู่ไม่ได้ครับต้องวิ่งแล้วตอนนี้ เฮ้ยกัดเอ้ยยกขึ้นมาเลยครับโอ้โหงงเลยครับ โอ้โห
เห็นมาเนี่ย
ขอภาพรีเพย์ด่วนครับพอกัดปั๊บรถคันทันพอดีนะ เฮ้ยกัดเอ้ยยกขึ้นมาเลยครับโอ้โหงงเลยครับ โอ้โหยังงงเลยครับ โอ้ยต่อ4ตัวติดอ่ะ FC แต่ยังยาวไม่เท่าแดนหรอกแต่แบบโอ้ร้อนแรงร้อนแรงหัวตารางไม่ยอมครับ
โอ้ย
ไหนอันนี้ของว่าวนะครับนี่เฮ้ย แดนยังไงแดนดูดิดูดิ
โอ้ยัง38เหมือนเดิมกลัวล่ะ ของโต้ได้38
เมื่อกี้โต้38นะครับเดี๋ยวลุ้นของว่าวครับว่าวยังไง
สี่
ประมาณ41นะครับยังไม่ถึงนะครับแดนทำไว้44ครับแต่ตอนนี้ว่าวไม่ได้เอ้ย
บอกได้ที่สอง
คนที่สองโอ้โหต้องตกเลย
ว่าวได้ที่2แต่ว่าไอตัวที่เล็กเล็กสุดอ่ะก็ยังเป็นว่าวดิ
ใช่
เออ <laughs> แต่ว่า ลุ้นว่าวต้องลุ้นอย่างเดียวให้พี่หมิวไม่ได้หรือไม่ก็ต้องได้ขึ้นมาเล็กกว่าว่าว แต่ไม่ต้องกลัวว่าวตอนนี้เหลือ15นาที
ต้องมาเข้าไปแล้วบ้าง
ตอนนี้เหลือ15นาทีจริงๆนะเหมียว15นาทีเท่านั้น เอ้านี่ครับน้องแดนครับน้องแดนครับ <laughs> น้องแดนครับ
เล็กเปล่า
เออปลาเล็กกว่าแดน เออถ้าปลาเล็กนี่งานเข้าเลยนะ <laughs> ใครเล็กกว่า30เซนนี่งานเข้าครับ นู่นครับน้องแดนครับหัวตารางครับหัวตารางมาเรื่อยๆครับวันนี้ ท้ายตารางยังเหงาอยู่เลยครับน้องหมิว เฮ้ยมีแดน เล็กปะเนี่ย แดนบอกแดนไม่เล็กครับ
นี่ไง นันนี่
ครับ
นันนี่นันนี่ดูนันนี่นันนี่วันอะไรปะครับ
อ้าวจริงเหรอเฮ้ย <laughs> นึกว่ามันแกล้งเล่นครับ โอ้โหสุดยอดครับ โอ้โห FC ชิลมากอ่ะวันนี้กี่ตัวแล้วโต้
ห้าครับ
โหนึกว่ามันหลอกนะครับว่าปลากัดนะที่ไหนได้กัดจริงครับ
นึกว่ามันเล่นไงวะ
30 กว่าครับตอนนี้ เอางี้เราอยากได้รางวัลปลาเยอะไหมล่ะ
อยากครับ
เดี๋ยวให้แป้งกระป๋องหนึ่งเอาไหม
ไม่เอาครับ
ไม่เอา
เมา
เรียบร้อย43
41ครับ เกือบ42
42เลย
โอ้โหของโต้เมื่อกี้42ด้วย
ผมด้วยเท่าผมด้วยครับ41
ขนาดผมยาวยังต้องกัดเลย ไม่น้ำไม่
เมล5 นาทีสุดท้าย เฮ้ยวัดครับ วัดครับวัดว่าวอีกแล้วครับ3 นาที
3 นาที
<laughs> ทำไมอ่ะถ้าจบแบบนี้สกอร์นี้คือว่าวรอดใช่ไหม
ใช่เลยครับ
ใช่แล้วครับ <laughs> อ่ะแล้วถ้าพี่หมิวได้ขึ้นมา31 เซนน่ะ
ผมไม่โดนนะคะ
<laughs> โอ้โหดูโต้เดินไปตรงนั้นก็โดนครับ
โดน
เฮ้ยบาเล็กว่ะโต้บาเล็กเปล่า ยกเลยยกเลย เฮ้ยยาว ยาว แดนมีลุ้นครับตัวนี้แดนบอกว่ากล่องเป็นของแดนแน่นอนครับที่ไหนได้ครับช่วงท้ายเกมครับโตโต้จั่วตัวนี้ขึ้นมานะครับ FC โหแล้วมีลุ้นจริงๆครับมีลุ้นจริงๆแดนยังไง อ่ะวางลงไป วางลงไป เฮ้ย40 นิดๆเนี่ยแหละครับ <laughs> คือ เอาอีก3 ไม้
ใช่
มากัดตั้งหลายรอบวันนี้เรายังเอาขึ้นไม่ได้แล้วขออีก3 ไม้
ค่ะ
ชั่วโมงยังไม่ได้เลย
<laughs> เอาโอเคได้เพื่อความ เอกฉันท์นะครับเดี๋ยวเราจะให้พี่หมิวแก้ตัวอีก3 ไม้โอเคไหมว่าว นะถ้าพี่หมิวได้ว่าวโดนแทนเลยนะเพราะตอนนี้ว่าวเล็กสุดนะ ขอ3 ไม้ครับขอเข้าไม้โต้
โอ้โห
<laughs> แต่หยอกไปนู่นเลยครับ
ตายแล้ว
ไม้แรกผ่านไป
เฮ้ยพี่ตั้มใจเย็น โอ้ตีไม่แม่นแน่เลย
เฮ้ยมีขึ้นตามเปล่า ไม้แรกนะครับ ไม้สอง ฝั่งนั้นกดดันใหญ่เลยครับ กันหน่อยเถอะ เอาละครับไม้สุดท้ายครับ เดี๋ยว <laughs> ไม้สุดท้ายตีขึ้นไหนเนี่ย โอ้กะแบบชิดริมร่องเลยไหมเนี่ย
ไม่ลงด้วย สวยแล้ว
เอาละครับลงเลยใช่ไหม มีไหม
โอ้โดนเธออย่างเงี้ยเงียบกิ๊บ เฮ้ย
<laughs> โดนโต้สับขาหลอกแล้วปลานี้โต้เอาหมดแล้ว อะไรอะไรโอ้โหมี
ปะ
เรียบร้อยต้องยอมรับนะครับวันนี้เราแบบ drop สุดจริงๆนะครับ โอเคครับแล้วก็บทลงโทษนะฮะอ้าวหมิวหายไปไหนอะหมิว อยู่ไหน
นั่งขี้
ไหนอ๋อนี่ไงเนี่ย <laughs> จุ่ม
เออหน้าจุ่มไปเลย
ไม่พอนะเนนลาดเลยละกันลาดเลยนั่งเลยนั่งเลยเร็วๆนั่งเลย ว่า <laughs> แป้งมาแป้งมาแป้งมาเร็วแป้งมา <laughs> หน้าด้วยหน้าด้วยขอโอ้ ไหนยืนดิยืนดิ พี่ดอม
เฮ้ยพี่ตั้มมาลงเลยไม่เห็นเลย เฮ้ยนี่มันเป็นฟ้า
มาเป็นฟ้า ขำกันใหญ่เลยครับตอนนี้
ข่าวมันใหญ่เลยวันหน้ายายเอาจริงคอยดู
ใหญ่เอาจริงนะ
เด็กน้อย
เด็กน้อย โอเคโอเคนี่สุดท้ายนะครับเป็นของน้องแดนรับไปเลย โอเคคลิปนี้ก็ฝากไว้ด้วยนะครับเด็กตกปลาแอร์ไลน์วันนี้เป็นไงกัดดีไหม
กัดดีมากครับ
ปลารวม 10-20 ตัวได้มั้งวันนี้
ใช่ครับ
โอ้โหแต่ไม่น่าเชื่อนะจะมีคนแห้ว โอเค bye bye FC หน่อยเร็ว อะไรอะอะไรอะ